โอเคผมวันนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านเรานะ อันนี้เป็นบ้านข้าเจ้านะ ก็เรามาอยู่บ้านข้าเจ้านะ สิเพิ่นให้มาอยู่ก็เลยมาอยู่ครับผม แต่ว่าผมก็บ่ทันได้มาแต่งมาหยังเดะแต่ก็มาเว้าไว้แล้ว ก็ยังไม่มีตังค์ <laughs> จะอัดซีซียังไม่มีตังค์เลยจะมาแต่งเมียซะกู โอเค ฮัลโหลซีฟ มื้อนี้บ่แดดตัวนี้พอดีเลยตัวนี้ เอาถ่ายตอนไปและตอนกลับมาร่วมกัน โอเค ไปเลย let's go ขึ้นไป มันจะน่าเบื่อไปขี่รถในเมืองขี่รถในหมู่บ้านเนี่ยเบิ่งสิโอ้ยบ้าหรือเปล่าไป let's go โอ้โหอากาศดีแต่ว่าทางนี้นะ โอ้ยเราก็เล่นโค้กกันไปแล้วโอ้โหสนุกสนุกจังเลยเล่นโค้ก ลมอะไรพัดเราพบกัน ทันบ่ บ่คือดอก เอาเยซูเนโพยาหำกาแมวดำ ตากแดนต้มกำเขียมบ่เคยทา ตรงยินดีไว้ไอ้ไปยืนหมูมา เรือพา ทางคุยตา <laughs> บักหัวท่อง บักหัวท่องไปเสวงกัน เนี่ย
แรงอยู่เนาะ
ขนาดย่างสร้างเจ้าใกล้ๆยังงูสึกขลำ นึกว่าสายยังรถดำมาไปแดกนะครับ โอ้ รถดำมาไปกินเด้อ อ๋อเสืออีก นี่มึงจอดทั้งในเนี่ยไม่จอดยังหัน รถเขาสีเลี้ยวซ้ายเขาเลยต้องรอนะ ใส่กกหูจากบ่ายังไงนะ เมื่อภาษายังสิไป
ตัดให้เด็กมันดู
โอ้โห เราต้องแซงคันนี้ไปก่อนไม่งั้นทางมันไม่ดีเราจะไม่ได้แซง120ถือว่าโอเคเลยพอดี ทางเกิน120ตามนั้นล่ะ โอ้ข้ามทางแบบโบเบิงเลยว่ะ เสด็จเป็ดเอ้ยเบิ่งพอมึงไปทางใจ ทางขวาเลยนะรถที่มันต่ำมึงใจอยู่ในเราไหม บ้าไอ้นี่ว่ะ ต้องรถมึงเบิ่งในทางใส่ อันนี้เขตชุมชนเราต้องลดความเร็วมันก็ต้องถูกต้องอยู่แล้ว เนาะจะไปเร็วทำไมอ่ะ ก็แบบไปแบบโค้ง70พอ แต่ก็ลงเกือบสุด ไปพี่ไป let's go พอสองนัดพอ เอาแถมแถม แถมตึ๊ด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 อ๋อมาแถมไหมอ่ะมาแถมมาเล่าเนี่ยเราอยากได้ของแถม ซื้อของทำให้ของแถมเลย <laughs> พอแล้ว ตลกตลกถ้าเขาก็ตลกมั่ง แกบอกว่าฟ้าไปยังไฟแดง <laughs> มันเป็นความเล่าน่ะ ฟ้าไปยังไฟแดง สปอร์ตจ๋ามาเลยจ้า ตกใจเลย <laughs> นึกว่าจะมาทางนี้อุตส่าห์หลบให้ เอาใจเย็นได้เอา เจ้าจะเป็นสินเชื่อเงินติดล้อดิ โอ้ยควันดำแล้วเราอ่ะตาถ่ายควันดำดิเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ควันดำอย่างนี้ ไม่ดำวะ ทำไมไม่ดำอ่ะ มันจะรอให้เราชนตูดมาแล้วนะ แบนโค้งกันหน่อย นี่ ท่านเห็นปะ พญานาคเห็นปะ พญากวนพญานาคป่วยเห็นเพิ่นไปทัวร์ให้ดีมาพวกห้านี่ รถขนาดมันเล่นน้ำเด้ รถกระบะขนาดมันเล่นน้ำเด้ <laughs> ไปแล้วฮัลโหลไปรวดผู้เฝ้า ถนนพอดีให้เลย นี่ผมจำฝังใจผมไม่เคยลืม <laughs> กูนึกว่าพ่อกูห่าง
ว่าสิเอาสติกเกอร์ไปเสียสติกเกอร์เดี๋ยวมาบ่
เออว่ะ ปะโถเอ้ยลืมสติกเกอร์ บ่ได้ดอกเจ้า อ้าวดังดีเลย ก็รถมันแรงอยู่นี่ครับ เดี๋ยวอยู่กับพี่นัทบาร์เบอร์นะครับอาชีพนี่บนแนะนำร้านเนี้ย โปรโมทร้านเนี้ย โอ้โหสุดยอดเลยว่ะเยี่ยมมาก โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม <laughs> วันนี้ ช่างตัดผมก็บอกว่าจะบริ